สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดทรัพย์พัฒนานะฮะ ก็ได้ ข้าวขาหมูนะฮะนี่นะฮะ อยู่ที่ตลาดทรัพย์พัฒนานะครับผม
10กับ80ค่ะ
น่ากินมากเลยนะครับนี่นะครับ โอ้น้ำตกหมูย่างยำวุ้นเส้นชุดละ ยำมาม่า กินไก่ ทอดมันชุดละ40ครัวกันเอง กับข้าว ข้าวแกงนะฮะ สดอร่อยนะครับ อยู่ที่ตลาดทรัพย์พัฒนานะครับ ผมข้าวขาหมูนะครับมานะครับท่านผู้ชมครับ ท่านไหนที่มองหาของกินอยู่นะครับ ก็มาที่นี่ได้ น่ากินมากๆเลย ตามส่องหาของกินก็จะถ่ายของกินลงเรื่อยๆนะครับว่าร้านไหนนะครับน่าอร่อยนะครับ อย่างข้าวขาหมูวันนี้ก็เด็ดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้ก็เป็นเวลา เย็นๆนะครับ 17 นาฬิกานะครับผม ช่วงกำลังหาจับจ่ายใช้สอยนะครับ นี่ครับ คนก็มาซื้อของกันเยอะมากนะครับ ที่ตลาดทรัพย์พัฒนา ทางตัดไปแพร่กษานะครับ ร้านนี้ก็อยู่ในตลาดทรัพย์พัฒนานะครับ ร้านข้าวขาหมูนะครับ เรียกได้ว่ารสชาติเด็ดๆเลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับ หรือว่าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมาชิมได้เลยนะครับ ก็ราคาก็ย่อมเยาครับ 60 บาท 50 บาทนะครับ ก็สามารถซื้อกลับไปทานได้ที่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้เด็ดเด็ดเด็ดมากเลยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและติดตามกันไว้นะครับ มีอะไรอร่อยอร่อยครั้งหน้าก็จะถ่ายลงอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ